สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ thailightshop.com นะครับวันนี้ผมมีไฟฉายคาดหัวของ fenix รุ่นใหม่มารีวิวให้ดูเป็นไฟฉายคาดหัว fenix รุ่น HP30R เวอร์ชัน2.0 นะครับเป็นไฟฉายรุ่นใหม่ของ fenix ที่น่าสนใจมากๆนะครับคอนเซปต์ของเขานะครับเขามีชุดหลอดแยกกันให้ใช้งานได้อิสระจากกัน หรือจะใช้พร้อมกันก็ได้นะครับก็คือตัวหลอดหลักเนี่ยจะเป็นหลอดแสงขาวที่เป็นแสงให้แสงพุ่งไกลเพราะว่ามันอยู่ในโคมที่ใหญ่และลึก เพราะฉะนั้นแสงที่ได้output ที่ได้เนี่ยพุ่งได้ไกลมากนะครับ ตัวหลอดหลักเขาจะเป็นหลอด XHP นะครับแสงขาวนะครับ ตัวนี้ สว่าง 2,000 ลูเมนหลอดเดียวเลยนะครับ แต่อีหลอดข้างๆที่เป็นหลอดเล็กๆ 2 หลอดเนี่ย ตัวนี้จะเป็นหลอดที่ต่างกันออกไป 2 หลอดนี้จะใช้เป็นหลอด XPG3 S4 Neutral White ก็คือให้แสงขาวอมเหลือง หรือว่าบางคนจะเรียกว่าแสงเหลืองธรรมชาตินั่นเองนะครับ จะต่างจากตัวหลอดหลักที่เป็นแสงขาวล้วน ตัวนี้2หลอดข้างๆที่เป็น หลอดรองเนี่ยเขาจะเรียกว่า neutral white นะครับแสงจะขาวอมเหลือง แล้วก็แสงที่ output แสงที่ได้character มันคือบานกว้างนั่นเองนะครับ ความหมายมันก็คือว่าตัวไฟฉายตัวเนี้ยถ้าเราเลือกเปิดแสงหลอดตรงกลางเนี่ยแสงจะพุ่งได้ไกลมากนะครับ แต่ถ้าเราใช้หลอดด้านข้างนะครับ แสงจะบานกว้างเหมาะกับการใช้การทำงานระยะใกล้ การทำงานที่หน้าโต๊ะ หรือว่าแคมปิ้งหน้าเตา หรือว่าซ่อมบำรุงต่างๆ ใช้หลอดด้านข้างสว่างเหลือๆเลย ตัวหลอดด้านข้างเนี่ย1,000ลูเมนนะครับ หลอดหลัก 2,000 ลูเมนนะครับ พอเรารวมกันทั้ง 3 หลอดเนี่ยมันจะเบ็ดเสร็จอยู่ที่ความสว่างสูงสุดที่มันทำได้คือ 3,000 ลูเมน สามารถเปิดได้พร้อมกันทุกหลอดเนี่ยสว่างสูงสุดอยู่ที่ 3,000 ลูเมนเลยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ด้วยเนื่องว่ามันเป็นไฟฉายที่เน้นความสว่างที่สูงมากนะครับ มันจึงมาพร้อมชุดแบตเตอรี่แพ็คนะครับ แบตเตอรี่แพ็คเขาจะเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นกล่องแบตเตอรี่แยกต่างหากนะครับ สามารถถอดไปติดตั้งตรงจุดอื่นได้อย่างเช่นเหน็บเข็มขัด หรือว่าจะเหน็บไปที่หลังสายคาดหัวแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะสามารถเหน็บเข้ากับหมวกนิรภัยตามรูปนี้ก็ได้นะครับ เหน็บเข้ากับหมวกก็ได้นะครับ เขามีสาย separate ที่เป็น extension cable แยกมาให้ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็แน่นอนครับมันชาร์จได้ในตัวโดยที่ว่ามันมาพร้อมกับถ่านชาร์จลิเธียมเบอร์ 2 1700 2 ก้อนนะครับ ก้อนละ 5,000 มิลลิแอม2ก้อนก็เป็น10,000มิลลิแอมเลยนะครับ เพื่อรองรับความสว่างที่สูงมากขึ้น และพิเศษที่สำคัญเลยนะครับ กล่องแบตเตอรี่ที่เห็นเนี่ยมันยังทำเป็นตัวเป็น power bank ได้ด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า ซื้อไฟฉายคาดหัวแถม power bank ในตัวเลยนะครับ สามารถเอากล่องแบตเตอรี่ตัวเนี้ยไปใช้งานจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอก เช่นเอาไปชาร์จโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ได้อีกต่างหากเลยนะครับ ถือว่าอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับ fenix คาดหัว HP 30R เวอร์ชัน2.0 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดูสเปคด้านหลังกล่องนิดนึงนะครับว่าฟังก์ชันหรือโหมดแสงเขามีอะไรมาบ้าง แล้วก็ ความสว่างเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือให้ดู โหมดหลัก 3 โหมดนะครับ Spotlight Mode ก็คือแสงพุ่งไกลที่เป็นหลอดใหญ่อยู่ตรงกลางเนี่ยมี 4 ระดับแสงนะครับ ตั้งแต่ Low 50 ลูเมน Medium แล้วก็ High แล้วก็ Turbo 2,000 ลูเมนสูงสุดนะครับ ส่วน Floodlight Mode ก็คือโหมดที่เป็นแสงบานกว้างนะครับ ก็จะมี 3 ระดับแสงคือ Low Medium High นะครับ Low ก็คือ 50 ลูเมน สูงสุดที่ 1,000 ลูเมนนะครับ พอมารวมกันระหว่าง Spotlight และ Floodlight ก็คือตารางด้านล่างนะครับ รวมกันเปิดทุกแสงเนี่ยมี 4 ระดับแสง Low Low ก็จะเป็น 100 Medium 400 High 1,800 และสูงสุดที่ Turbo 3,000 ลูเมน runtime 5 ชั่วโมงนะครับ 5 ชั่วโมงนี่คือรวมเวลาที่มันลดระดับแสงลงหลังจากอุณหภูมิมันสูง จนถึง 60 องศาโดยประมาณของ fenix นะครับ วงจรไฟฉายเขาจะลดระดับแสงลงเมื่อเปิดความสว่างสูงมากๆนะครับ เพื่อถนอมแบตเตอรี่ แต่ว่าก็จะมีruntime ให้ run ไล่ลงไประดับไปเรื่อยๆนะครับทำให้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมาเรามาดูตัว Unbox Package มาเลยนะครับ ว่าเขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างใช้งานยังไงนะครับ ตัวอุปกรณ์แน่นอนครับก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ อะไหล่ยาง O-ring สำรองนะครับแยกเก็บไว้ต่างหาก อันนี้เป็นชุดแบตเตอรี่แพ็คของ fenix HP30R เวอร์ชัน2นะครับ มาแบบกล่องแบตเตอรี่แบบ มีเคสสำหรับเหน็บเข็มขัดให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ แข็งเลยนะครับ ตัวนี้สามารถพกพาใส่เข็มขัดได้นะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายนะครับ ไฟฉายก็จะมาพร้อมสายคาดหัวนะครับ แล้วก็จะมีสายที่เป็นสายชาร์จ USB ที่เป็นหัว Type C นะครับ ตัวนี้เป็นหัว Type C แล้วนะครับ ชาร์จได้เร็ว สามารถใช้สายชาร์จมือถือทั่วไปก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น extension cable หรือว่าสายเคเบิลสำหรับต่อพ่วงสายให้มันยาวขึ้นครับ นี่ฮะสามารถต่อเข้ากับเนี่ยตรงตัวเมียกับตัวผู้เนี่ยเสียบเข้ากับแบตเตอรี่แล้วไปต่อพ่วงกับตัวหัวไฟฉายอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความยาวสาย ประโยชน์มันคืออะไรก็คือเวลาเราบางคนไม่ถนัดที่จะเอาแบตไปพ่วงอยู่ที่ด้านหลังศีรษะแบบนี้นะครับ ด้านหลังหัวตรงนี้จะมีแถบให้แป้นให้ใส่ยึดกับตัวกล่องแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ถ้าบางคนไม่ถนัดใส่แบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลังอาจจะรู้สึกว่ามันเกะกะหรือมันหนักยังไงก็แล้วแต่สามารถเอาไปเหน็บเข็มขัดได้ เพราะฉะนั้นสายที่เขาให้มาอาจจะยาวไม่พอ เนี่ยเขาจึงแถมสาย extension cable มาให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราไม่ไปใส่เหน็บเข็มขัด หรือไม่ไปใส่ ใส่ไว้ในเป้ก็ได้โดยไม่ต้องเหน็บเนี่ย เราก็ไม่ต้องใช้สาย extension cable นี้เลยนะครับ เราก็เสียบตรงเข้ากับตัวไฟฉายแบบนี้ก็ได้เลยนะครับสำหรับใส่ที่ตัวหัวเราได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเรื่องของสายเคเบิลและอุปกรณ์ที่เขามาให้มานะครับอ้อมีอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนะครับ อีก 3-4 ชิ้นนี่ครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกหมวกนิรภัยนะครับล็อกสายเข้ากับเหน็บเข้ากับตัวหมวกนิรภัยอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาก็แถมมาให้นะครับ ปกติไฟฉายทั่วไปเขาจะไม่มีตัวนี้มาให้นะครับ แต่ตัว HP30R เวอร์ชัน2 นี้แถมมาแบบเต็มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ก็อยากให้เห็นตัวกล่องแบตเตอรี่ก่อนใช้ก่อนเขาจะมีแท็กมาให้ว่าก่อนใช้เราต้องเอาแผ่นกั้นขั้วแบตออกก่อนนะครับ ก็คือตัวกล่องแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะมีตัว กิ๊บที่เป็นลวดเนี่ยไว้สำหรับล็อกตัวฝาปิดแบตเตอรี่นะครับ ให้เราดันตัวกิ๊บล็อกตัวนี้ลงนะครับ พอดันลงปั๊บเราก็จะสามารถ ดันง้างตัวเขี้ยวล็อกฝาแบตเตอรี่ให้เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอแบตเตอรี่อยู่ข้างในโดยมีแผ่นกั้นขั้วแบตอยู่ 2 แผ่นตรงนี้แล้วให้เราเอาออกนะครับ เก็บไว้ได้เลยทิ้งไว้เลยก็ได้นะฮะ แบตเตอรี่ที่เขาให้มา 2 ก้อนนะครับ จะใส่สลับขั้วกันแบบนี้นะครับ อนุกรมกันจึงทำให้แบตเตอรี่มี ค่าความจุ10,000มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ที่เขาแถมให้เนี่ยเป็นถ่านชาร์จลิเธียม 21700 ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ 3.6 โวลต์นะครับ 2 ก้อนรุ่น High Performance ของเขานะครับเนี่ยกล่องแบตเตอรี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เวลาใส่นะครับ ก็มีสัญลักษณ์บอกแล้วฝั่งนี้เป็นขั้วลบเอาขึ้นนะครับ โทษนะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกเอาขึ้น ฝั่งด้านนี้เป็นขั้วลบเอาขึ้นนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็ล็อกเนี่ยเราก็ดันลงไปให้มันดังแคลกนะครับ มันจะเข้าร่องมันอัตโนมัติ แล้วเราค่อยล็อกด้วยเคปตัวลวดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ดันเข้าไปแก๊กเรียบร้อยนะครับ กดเช็คแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ตอนนี้แบตทั้งหมดมี 4 ระดับ ตอนนี้มันติดแค่ 3 ก็หมายความว่ามันมีแบตเตอรี่เหลือค่อนข้างเยอะพอสมควรอย่างน้อยก็ประมาณ 80% นั่นเองนะครับ ถ้ามันแบตมันเหลือดวงเดียวก็ควรเอาไปชาร์จก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเท่ากับว่าตัว power bank ตัวนี้พร้อมใช้งานละ ตัวนี้ก็คือเป็น power bank ละ แต่ว่าพร้อมกับเสียบใช้กับไฟฉายได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมให้ดูฟังก์ชัน power bank ไปเลยไหนๆก็ยังไม่เสียบตัวไฟฉายนะครับ เปิดจุกยางตรงนี้ออกมานะครับ จุก USB นะครับ ก็จะมีช่องที่เป็น input เข้าไปก็คือสำหรับชาร์จเข้ากับตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ภายในที่เป็น Type C ที่มันแถมสายมาให้ กับฝั่งนี้ที่เป็น USB A นะครับ หัวมาตรฐานเนี่ย เราก็ไปเสียบกับสายชาร์จโทรศัพท์อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมมีสมมติมีโทรศัพท์อยู่เครื่องนึงนะครับ เอาสายชาร์จโทรศัพท์ของเดิมมันมาเนี่ย แล้วก็มาเสียบเข้ากับ กล่อง power bat ตัวนี้ก็จะเป็น power bank นะครับ กด 1 ครั้งนะครับที่ปุ่ม ไฟตัว สีฟ้าเนี่ยจะกระพริบเพื่อ เป็นการแจ้ง status การจ่ายไฟนะครับ สังเกตดูนะครับไฟโทรศัพท์ตัวนี้ก็จะ ขึ้นสัญลักษณ์ charging เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นการชาร์จจากแบตเตอรี่ไปหาโทรศัพท์ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เนี่ยกำลังชาร์จ แล้วก็สัญลักษณ์ที่เห็นเนี่ย3กระพริบมันกระพริบ 3 ดวงจาก 4 ดวงนั่นก็หมายความว่า status ที่แบตเตอรี่ที่มันเหลือเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะคือเกือบเต็มนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นการตัวอย่างการชาร์จนะครับโอเคจบ หรือใครจะไปประยุกต์ใช้อีกแบบหนึ่งนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟ LED นะครับ แบบหัว Type A นะครับนี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ เอาไป ตั้งโต๊ะทำงานได้เลยนะครับส่องสว่างได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกประโยชน์หนึ่งนะครับสำหรับฟังก์ชัน power bank ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไหนๆก็ถอดตัวนี้แล้วนะครับ ผมก็จะลองเสียบชาร์จชุดแบตเตอรี่นี้ให้ดูเลยว่า พอเราใช้งานไฟฉายเสร็จนะครับ เราก็เอา power bank มาตัวหนึ่ง เอาสายชาร์จ Type C มานะครับ เสียบเข้าไปที่ช่อง Input มันนะครับ นะครับ ไฟชาร์จก็จะทำการขึ้น status นะครับ กระพริบทีละดวงไปเรื่อยๆนะครับ ติดค้างอยู่ 2 ดวงนี่ก็คือแสดงว่ามีแบตเตอรี่มากกว่า 50% อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วมันก็จะทำการกระพริบชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ จนติดค้าง 4 ดวงก็เต็ม 100% เราค่อยถอดสายชาร์จนั่นออกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือการชาร์จของไฟฉายแล้วก็ฟังก์ชัน power bank จบไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการพูดถึงตัวไฟฉายก่อนที่จะเสียบชาร์จนะครับ ผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวหลอดที่เห็นเนี่ย หลอดที่เห็นเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ หลอดหลักให้แสงพุ่งไกลนะครับจำง่ายๆ หลอดใหญ่โคมลึกแบบนี้พุ่งได้ดีนะมากๆแน่ โคมข้างในเป็นโคมอลูมิเนียมผิวเปลือกส้มนะครับ แสงที่ได้ก็จึงนุ่มนวลเขาจะเน้นแสงที่ soft นะครับ ส่วนหลอดด้านข้างเป็นแสงเหลืองนะครับ เป็น neutral white นะครับ หรือว่าขาวอมเหลืองนะครับ บางคนก็จะเรียกขาวอมเหลือง บางคนก็เรียกแสงเหลือง neutral white LED ที่เป็น XPG 3S4 นะครับ ตัวนี้ 2 หลอดให้แสงบานกว้างนะครับ และจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือด้านข้างเขาจะมีเขาเรียกว่า rotary switch คำว่า rotary switch rotary ก็คือระบบหมุน ก็คือสวิตช์แบบหมุนนั่นเองนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์หมุนขึ้นหรือหมุนลง ถ้าตามคู่มือเขาคือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าตามเข็มก็คือหมุนลงไปก็คือตามเข็ม ถ้าหมุนย้อนกลับก็คือทวนเข็มนาฬิกานะครับ เป็นการเลือกเปิดปิดหลอดไฟนั่นเองนะครับ ถ้าเราหมุนลงหมุนลงนะครับตามเข็มจะเป็นการเปิดใช้งานหลอดแสงสปอตไลท์หรือว่าแสงพุ่งไกลนะครับ แต่ถ้าเราหมุนขึ้นนะครับ จะเป็นการเปิดใช้งานแสง floodlight หรือแสงบานกว้างนะครับ แล้วก็จะสามารถปรับระดับแสงได้ตามตารางที่เราเห็นตอนต้นนะครับ นี่คือคุณสมบัติหรือว่าฟังก์ชันพิเศษของตัว fenix HP30 ที่ใช้สวิตช์โรตารี่ซึ่งหมุนปรับง่ายเขาบอกว่าหมุนได้เร็ว แล้วก็ใช้งานได้เร็วรวดเร็วทันทีนะครับ แล้วก็ body มันก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยที่เป็นแบบโครงสร้างแข็งแรงความแข็งสูงนะครับ ตัวนี้สามารถปรับก้มเงยองศาได้นะครับ หลายระดับนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับปรับก้มเงยได้นะครับ แล้วก็วิธีใช้ก็แสนจะง่ายเลยนะครับ แต่เดี๋ยวให้ดูตัวสายก่อนสังเกตว่าสายก็จะมีความโปร่งบางนะครับ เป็นซิลิโคนพวก elastic พวกนี้ครับ ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ ตัวนี้ตามสไตล์ของ fenix นะครับนี่ฮะแล้วก็มีแป้นด้านหลังไว้สำหรับใส่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับระดับได้นะครับ ตัวแป้นที่เห็นเนี่ยมันจะมีตัวล็อกสำหรับใส่กับ ตัว แท่งแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เวลาจะใส่ให้ถอดตัวเคสที่เป็นสแตนเลสตัวนี้ออกนะครับ โดยการดันก้นมันนะครับ ดันสไลด์ออกธรรมดานี่นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เราก็จะมีแถบด้านข้างด้านหลังที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นร่องสไลด์สำหรับมาสไลด์ล็อกเข้ากับแป้นสำหรับใครที่ต้องการติดตั้งเข้ากับตัวสายคาดหัวนะครับ สไลด์เข้าไปตรงๆได้เลย ให้มันดังแกรกสุดนะครับ ก็เท่ากับว่าล็อกเรียบร้อย แล้วเราค่อยเชื่อมสายตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับ หมุนสายแจ็คเข้าไปด้วยกัน ดันเข้าไปให้สุดจะดังแคลกเหมือนกัน แน่นมากนะครับ ตัวนี้ดึงต้องออกแรงดึงพอสมควรนะครับ มันถึงจะหลุดนะครับเขาทำมาดีไซน์เพื่อให้มันกันน้ำและกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้กันฝุ่นกันน้ำมาตรฐานสูงด้วยนะครับ สามารถใช้ ถ้าจำไม่ผิด IP66 สามารถใช้ในท่ามกลางฝนตกหนักได้เลยนะครับ ตัวนี้เขาระบุมาเลยนะครับ ดูตามหน้าเว็บอีกทีหนึ่งได้นะครับ ถ้าตัวนี้ถ้าไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับ ก็ใส่เลยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเราใส่เข้าไปด้วยกันนะครับ ทีนี้ก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟฉายนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนะครับว่า ถ้าผมหมุนโรตารี่สวิตช์ลงนะครับ หมุนลงหรือตามเข็มนาฬิกา แสงจากหลอดสปอตไลท์จะติดสว่างที่โหมดต่ำก่อนมาขึ้นมาเสมอนะครับ หรือถ้าเราหมุนทวนเข็มก็จะติดที่ floodlight ที่เป็นหลอดแสงบานกว้างที่โหมดต่ำก่อนเสมอนั่นเอง เพราะฉะนั้น fenix hp30r เวอร์ชัน2.0 จึงไม่มี Memory จำโหมดนะครับ เพราะว่ามันจะสตาร์ทที่โหมดต่ำของแต่ละโหมดให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมลืมแจ้งไปตอนชาร์จไฟฉายนะครับ ถ้าเราชาร์จกำลังชาร์จอยู่เนี่ย ชาร์จตัวแท่งแบตเตอรี่แล้วตัวไฟฉายเนี่ย เราสามารถ ชาร์จไปด้วย เปิดใช้งานไฟฉายไปด้วยได้นะครับ แต่ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้มาพูดถึงการเปิดใช้งานเหมือนเดิมก่อนนะครับ อย่างแรกเลยอย่างที่ผมบอกไป หมุนตัว rotary switch นี่ลงหนึ่งครั้ง แสงจะติดสว่างที่โหมด low นะครับนี่ครับ อันนี้คือหมุนลงนะครับ เปิดนะครับ ถ้าหมุนย้อนกลับก็ปิดนะครับ หมุนลงเปิด โทษนะครับ เปิดนะครับ หมุนย้อนกลับปิดแค่นี้เองนะครับ หรือถ้าเราหมุนจากสถานะปิดอยู่เนี่ย เราหมุนย้อนกลับที่เป็น ทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนลงไปหนึ่งครั้ง แสงก็จะติดที่เป็นหลอดด้านข้างขึ้นมาที่เป็น floodlight mode แสงเป็นสังเกตแสงเหลืองนะครับ ตัวนี้แสงเหลืองดูชไว้นี่ฮะแสงสวยมากนะครับ อันนี้เหมาะกับใช้งานเดินป่าได้เลย แล้วก็ทำงานที่เป็นระยะใกล้ทำให้ไม่ล้าสายตาเราไม่ล้าเหมือนแสงขาวนะครับ ตัวนี้ แนะนำอ่านหนังสือหรือว่าใช้งานระยะใกล้แคมปิ้งทำกับข้าว ซ่อมรถ งานช่างใช้หลอด floodlight แบบนี้แสงสวยนะครับ ตัวนี้ไม่เคืองตาไม่ระคายตานะครับ หมุนกลับอีกทีหนึ่งปิด off นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการใช้แสงไหนก็ให้เราเปิดปิดเข้าไปก่อน เดี๋ยวเรายกตัวอย่าง spotlight mode นะครับ เปิดหมุนตามเข็มหนึ่งครั้ง on นะครับ ให้สังเกตแสงนะครับ เป็นยังไงครับ ต่างจากเมื่อกี้ลิบลับเลย แสงตัวนี้พุ่งมากนะครับ สังเกตดูนะครับสปอตไลท์ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ถ้าเราหมุนขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มแสง step ที่ 2 ผมหมุนอีกครั้งหนึ่ง โทษนะครับ หมุนผิดด้าน step ที่ 2 3 4 นะครับ ก็คือสุดที่สว่างสูงสุดแล้วนะครับ 4 ระดับแสงนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ 1 3 4 นะครับ low นะครับ medium high turbo นี่คือสว่างสูงสุดเขานะครับของ Spotlight Mode นะครับ Spotlight Mode นะครับ ตัวนี้นะครับ หลอดตรงกลางนะครับ จากนี้ Turbo High Medium Low นะครับ ลงไป เดี๋ยวผมถอยให้ดูนะครับ ที่สว่างสุดเทอร์โบสังเกตสปอตไลท์ตรงกลางเขาสว่างเข้มดีมากๆเลยนะครับเนี่ยครับแสงพุ่งไกล spotlight mode ชัดเจนมากนะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการปิดก็หมุนบิดกลับคืนนะครับ จนมัน off ตัวนี้ off ไปเรียบร้อย ต่อไปให้ดูแสง floodlight ที่เป็นแสงบานกว้างแสงเหลืองนะครับ ก็หมุนทวนเข็มหนึ่งครั้ง on ที่เป็นตำแหน่ง low ตัวนี้จะมีแค่ 3 ระดับแสงคือ low นะครับ หมุนขึ้นอีกทีหนึ่ง medium แล้วก็ high นะครับ สุดแล้วนะครับที่ high นะครับ จาก high หมุนลง medium แล้วก็ low นะครับ low medium high แล้วผมยกขึ้นให้ดูนะครับ ความกว้างของเขาเขาจะไม่มีสปอตไลท์มาตรงกลางเหมือนกับชุดหลอดแรกตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแสงที่ได้อย่างที่ผมบอกถ้าเราใส่ ที่หน้ากากที่หน้าผากของเราส่องสว่างเนี่ยจะสังเกตว่าแสงมันกว้างมาก แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่แล้วเราก็สามารถทำงานได้ ถ้าเราเปิดที่โหมดสว่างสุดเนี่ย ผมว่ามันก็เหลือๆเลยนะครับเนี่ยเราใช้แค่โหมดกลางก็สามารถทำงานได้สบายแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับแค่นี้เอง หมุนย้อนกลับไปนะครับ ก็จะ low อีกทีหนึ่ง off นะครับ นั่นเอง Spotlight Mode แล้ว Floodlight Mode แล้ว ทีนี้ถ้าต้องการใช้ทั้ง 2 โหมดทำยังไงนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราเปิดใช้งาน Spotlight Mode on อยู่ที่โหมดต่ำนะครับ และต้องการใช้งานทั้ง Spotlight ด้วยนะครับ แล้วก็ Floodlight ด้วยนะครับ ปุ่มที่เห็นเนี่ย Rotary Switch ที่เห็นนอกจากหมุนซ้าย หมุนขวาหรือว่าหมุนตามเข็มทวนเข็มแล้วเนี่ย มันสามารถกดลงไปได้ด้วยนะครับ จะเป็น click on หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเรากดปุ่มลงไปด้านข้าง คลิกลงไปหนึ่งครั้ง แสงหลอดที่เหลือจะติดก็คือเป็น floodlight mode จะติดพร้อมขึ้นมานะครับ ก็คือติดพร้อมกัน 3 ดวงนะครับตอนนี้นะครับ ติดที่โหมด low นะครับ ตอนนี้เป็น low อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ เปิดแสงสปอตไลท์ให้สว่างจนถึงเทอร์โบเนี่ยเราก็หมุนลงเรื่อยๆทีละ step หมุนลง 1 ครั้ง จาก low เป็น medium จาก medium เป็น high จาก high เป็นเทอร์โบเท่านี้เองนะครับเทอร์โบ 3,000 ลูเมนก็พร้อมใช้งาน สว่างทั้งกว้างและพุ่งในครั้งเดียวนะครับ แสงก็จะเต็มเหนี่ยว พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์นะครับ ถ้าเราต้องการลดระดับแสงนะครับจากเทอร์โบ 3,000 ลูเมนลง แล้วก็หมุนย้อนทวนกลับลงไปนะครับ ก็จะเป็น High แล้วก็ Medium แล้วก็เป็น Low นะครับ แล้วก็เป็น Off ปิดเรียบร้อยนั่นเองนะครับ เมื่อกี้เราเริ่มจาก Spotlight แล้วก็ เปิดพร้อม floodlight ทีนี้เราสมมุติว่าเราเปิด floodlight ก่อนที่โหมดต่ำ floodlight แบบต่ำถ้าเราต้องการใช้สปอตไลท์ขึ้นมาด้วย ก็เหมือนเดิมครับ กดปุ่มด้านข้างหนึ่งครั้ง เพื่อปลุกแสงตัวสปอตไลท์ขึ้นมา click on ปั๊บแสงสปอตไลท์ติดที่ low ตอนนี้ก็จะเป็น low ของ floodlight mode นะครับ ต่อไปเราต้องการเพิ่มแสง floodlight mode จาก low ขึ้นไปก็จะเป็น medium นะครับ จาก medium เป็น high จาก high เป็นเทอร์โบโทษนะครับ โทษ low medium high turbo ของตัวนี้ของ floodlight มีแค่นี้นะครับ สูงสุดของมันนะครับเนี่ยสูงสุดมันแค่นี้นะครับ ก็สว่างจ้าแล้วนะครับ พร้อมใช้ในทุกสถานการณ์ได้เลยนั่นเองนะครับ สว่างมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาหมุนปิดก็หมุนกลับเข้าไปคืนนะครับ เรียบร้อยนะครับ พร้อม ทุกสถานการณ์จริง ๆ นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เหลือค้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับ สมมุติว่า เราจะชาร์จไฟฉายนะครับ เราก็เอา power bank มาเหมือนเดิม แล้วก็ เปิดจุกยางของตัวชุดแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จนะครับ ไฟชาร์จก็ขึ้นนะครับ ก็จะชาร์จแบตเข้าไปจาก power bank ถ่ายมาที่ตัว แบตเตอรี่ด้านในกล่องนี้ แต่ว่าเราต้องการเปิดไฟฉายใช้งานด้วยนะครับ พร้อมกันเราก็หมุนเปิดไฟฉายนะครับ เรียบร้อยพร้อมใช้ เปิดได้ทุกระดับแสงด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ กด ได้หมดเลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าแบตก็จะเต็มช้าลงนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับ นี่ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ HP 30R เวอร์ชัน2ทำได้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็ ให้อุปกรณ์มาครบดีมาก เพราะฉะนั้น HP 30R เวอร์ชัน2.0 นะครับ จึงต้องเหมาะกับคนที่ต้องการใช้ไฟฉายที่เน้นความสว่างสูง แล้วก็ สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งแสงพุ่งไกล แล้วก็แสงบานกว้าง แสงเหลืองนี้ดีมากๆ ใช้งานได้หลากหลายด้วยนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อดูได้ที่ทาง Line ID @ThaiLightShop นะครับ แล้วก็หน้าเว็บไซต์ของทางร้านคือ www.thailightshop.com ได้เลย search Google ก็ได้นะครับ หรือว่า Facebook Thai Light Shop ก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามการรีวิวสินค้าใหม่ๆของทางร้านได้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปตัวอย่างแสงของรุ่นนี้อยู่ท้ายคลิปให้ดูด้วยนะครับ ลองดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ